กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภากระผมนายวีระศักดิ์ฟูตระกูล สมาชิกวุฒิสภาได้รับมอบหมายจากคณะกรรมาธิการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม นะครับให้ มาชี้แจงเกี่ยวกับรายงานการศึกษาของคณะกรรมาธิการเกี่ยวกับรายงานของสวทชปีสองห้าหกสี่ดังต่อไปนี้ ก่อนอื่นนะครับ ผม ในนามของคณะกรรมาธิการก็ขอแสดงความชื่นชม ต่อผลงานของสวทช ซึ่งเป็นเสาหลัก ในการ วิจัยของประเทศไทยและเป็นผู้ที่กำลังวางพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้กับประเทศไทย การวิจัยทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมีความสำคัญมากในการเสริมสร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ดังจะเห็นได้ว่าประเทศจีน เพิ่งมีการเพิ่ม งบวิจัยทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจาก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เป็นในปีนี้เพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ สิงคโปร์ก็เช่นเดียวกันซึ่งเป็นประเทศที่มีความสามารถในการแข่งขันสูงสุดในเอเชีย ก็ได้มีการเพิ่มงบในการวิจัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี นะครับเป็น ยี่สิบห้า billion สิงคโปร์ดอลลาร์ ซึ่งคำนวณแล้วออกมาประมาณ หกแสนหกหมื่นสี่พัน ล้านบาท เทียบได้กับ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของสิงคโปร์ แล้วประเทศไทยล่ะครับ ประเทศไทยปีที่ผ่านมา งบ Research อาร์ แอนด์ ดี นะครับทั้งเอกชนแล้วก็ของภาครัฐนะครับ ได้ลดจาก หนึ่งจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ของปีก่อนเหลือ หนึ่งจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของปีนี้ เป็นมูลค่าทั้งหมดประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับคือลดลงประมาณเกือบ หกเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน คือในขณะที่จีนกับสิงคโปร์กำลัง เพิ่ม การลงทุนในการวิจัยทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีของเรามีการถดถอย นะครับซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าหนักใจ เพราะเป็นปัญหาหนึ่งที่ กระทบต่อการทำงานของสวทช สวทช ถ้าดูพันธกิจของสวทช แล้วนะครับเป็นองค์กรทั้งเป็น planning agency implementing agency แล้วก็ regulatory agency ในในตัวของตัวเองซึ่งเป็นภารกิจที่หนักมากแต่ก็ผลงานที่ผ่านมาภายใต้แม้กระทั่งมีข้อจำกัดในเรื่องงบประมาณก็ได้ออกผลงานมามากมายอย่างที่ทางท่านประธานสวทชได้ เล่าให้กับที่ประชุมทราบ โดยเฉพาะผลงานทางด้านการผลิตแพลตฟอร์มต่างๆ และก็นวัตกรรมเทคโนโลยีในการที่จะต่อสู้กับโควิด สิบเก้า เรื่องนี้ทางคณะกรรมาธิการนะครับมีความชื่นชม แล้วก็ขอสนับสนุนให้ทางสวทชนะครับ ถึงแม้โควิด สิบเก้า จะ มีการ classify ว่าเป็น local disease หรือ illness นะครับ แต่ความรุนแรงของโควิดก็ยังมีอยู่ นอกจากนั้นประชาชนของประเทศไทยมากมายที่ยังไม่ทราบว่ามีผลกระทบจาก long COVID illnesses อีกอีกมากน้อยแค่ไหน ซึ่งจะมีส่งผลต่อการใช้ชีวิต การดำรงชีวิตและการทำงานของประชาชนชาวไทยเป็นจำนวนมาก จึงขอให้สวทชนะครับดำเนินการ วิจัยเกี่ยวกับเรื่อง โควิด สิบเก้า ต่อไป แล้วนอกจากนี้บทเรียน จากการที่ ประดิษฐ์นวัตกรรม ในการที่จะต่อสู้โควิด สิบเก้า ก็จะมีประโยชน์ในการที่จะเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับคนไทยและประเทศไทยสำหรับ pandemic หรือ โรคที่จะระบาดต่อไป อย่างที่ ปัจจุบันก็มีข่าวเกี่ยวกับโรคฝีดาษลิง ซึ่งขณะนี้ก็มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น ก็ฝากความหวังไว้กับสวทช ว่าจะทำการวิจัยว่า โรคฝีดาษลิง ซึ่งคงจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อมีจำนวนนักท่องเที่ยวเข้ามาประเทศไทยเรื่อยๆ ว่าการติดต่อของโรคฝีดาษลิงนี่จะสามารถเผยแพร่นอกจากความสัมพันธ์ทางเพศ แต่มาเป็น สามารถที่จะเผยแพร่ จาก เชื้อของฝีดาษลิงที่อยู่ในตามที่สาธารณะหรือไม่ เพราะฉะนั้นบทเรียนและนวัตกรรมต่างๆ แพลตฟอร์มต่างๆ ที่ทางสวทช ได้ ทำขึ้นในช่วงโควิด สิบเก้า ก็ขอให้นำมาประยุกต์ในการเตรียมรับมือกับ pandemic ต่อไปนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่คณะกรรมการมีความชื่นชม ก็คือเรื่องการถ่ายทอดเทคโนโลยี ให้กับชุมชนอย่างที่ท่านประธานสวทช ได้กล่าวไว้แล้วนะครับ ว่าในกรณีของอุตสาหกรรมมันสำปะหลังนะครับได้ถ่ายทอด เทคโนโลยีใหม่ให้กับ ผู้ที่ปลูกมันสำปะหลังนะครับเป็นจำนวนเกือบหมื่นคน แล้วก็ ส่งผลให้มีการเพิ่มผล เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจนะครับเกือบ เจ็ดหมื่นกว่าล้านบาท ทางคณะกรรมาธิการก็ ขอเสนอให้ทางสวทชนะครับโฟกัส เรื่องการ research วิจัยในการที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีเช่นนี้นะครับในสาขาอื่นๆทั้งเกษตรกรรม โดยเฉพาะยิ่งแล้วก็สาขาอาหาร เพราะใน ในปัจจุบันนะครับราคาของอาหารในโลกก็จะพุ่งสูงขึ้นต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น การวิจัยเกี่ยวกับเรื่อง อาหารนี่ก็จะทำให้ประเทศไทยส่งเสริมความสามารถประเทศไทยในการที่จะเป็น Green Power หรือ Food Power ในอนาคตในขณะที่อาหารในโลกกำลังแพงขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นข้อเสนอที่สองที่ทางคณะกรรมาธิการอยากจะขอฝากไว้กับสวทชนะครับ เรื่องที่สาม คือได้ฟังท่าน ประธานสวทชได้ เล่า ถึงผลงานต่างๆก็ทำให้คิดขึ้นมาบอกว่า สวทชมีงบประมาณจำกัดปีหนึ่งงบประมาณก็ประมาณ แปดพัน ปีต่อไปนี่ผมเห็นว่าประมาณ เก้าพัน กว่าล้านแต่เมื่อเทียบกับพันธกิจของสวทชแล้วนับว่า เงิน รายจ่ายนี่มันไม่คุ้ม อาจจะไม่เพียงพอกับพันธกิจ จึงทำให้ ทางคณะกรรมการคิดว่า ขอให้สวทชลองพิจารณาว่า ในเมื่อ งบประมาณมีจำกัดเราจะตั้ง priority ในการทำ research อย่างไร เช่นปัจจุบันนะครับอย่างที่ผมกล่าวไว้แล้วว่าที่ผ่านมาสวทช ได้มุ่งเกี่ยวกับเรื่อง การวิจัยทางการแพทย์เพื่อรับมือกับโควิด สิบเก้า ในการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับเกษตรกรนะครับอะไรที่เป็น strength หรือความเข้มแข็งแรงของสวทช ที่เราควรจะโฟกัส resources ทั้งกำลังคนและก็กำลังเงินนะครับเพื่อที่เราจะได้ maximize results แล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้นะครับในการที่จะ ให้ประชาชนแล้วก็ decision makers เช่นสสสวที่อยู่ใน คณะกรรมาธิการงบประมาณได้เข้าใจถึงบทบาทและก็ผลงานของสวทชนะครับเพราะฉะนั้นคือสรุปแล้วอยากจะขอให้มีการรีวิว projects ต่างๆของสวทชแล้วถามตัวเองว่า projects เหล่านี้นะครับ เป็นการช่วยเสริมสร้างความ เข้มแข็งหรือสอดคล้องนะครับกับเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ตามแผนยุทธศาสตร์ของประเทศมากน้อยแค่ไหนเพียงไรนะครับคือแทนที่จะเหมือนกับหว่านลงไป นะครับแต่ในลักษณะเหมือน เรายิง กระสุนช็อตกันซึ่งมันจะกระจายออกไป แต่ว่าทำอย่างไรเราถึงจะ ใช้ resources ทั้งบุคคลแล้วก็ทรัพย์ที่เรามีอยู่ในการที่จะยิงเป้าหมายเหมือนปืนไรเฟิลให้ตรงกับเป้า เพราะฉะนั้นโดยที่ เราไม่ หลีกเลี่ยงจากการที่จะมีการใช้จ่ายในลักษณะของน้ำพริกละลายแม่น้ำตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ อันนี้ก็เป็นข้อเสนอที่อยากจะขอฝากสวทชไว้ และอีกประเด็นหนึ่งที่คิดว่า ทางคณะกรรมการคิดว่าสวทชได้เริ่มทำดีแล้วแต่อยากได้ให้เพิ่มต่อไป ก็คือ การช่วยเหลือให้สตาร์ทอัพนะครับในรายงานบอกว่า ในปี สองห้าหกสี่ นะครับสวทชได้ช่วยให้มีสตาร์ทอัพขึ้นมาสามบริษัท ทางคณะกรรมการก็อยากจะให้ สวทชขยายเป้า ในการช่วยสวทช ในการช่วย เอส เอ็ม อี ของประเทศไทยซึ่งเป็น มีจำนวน เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของภาคเอกชนทั้งหมดของไทยนะครับให้ได้รับการช่วยเหลือสวทชในการที่จะเป็น successful high tech startup อย่างน้อยปีละ ห้าสิบ บริษัทนะครับจากสามบริษัทในปี สองห้าหกสี่ อันนี้ก็เป็น recommendation ที่สามนะครับของสวทชที่ของคณะกรรมาธิการที่อยากให้สวทชพิจารณา แล้วก็นอกจากนั้น ที่ทางคณะกรรมการ มองก็คือว่าการที่สวทชมีบทบาท ในการที่จะดูแล ศูนย์ทดสอบต่างๆเช่นศูนย์ทดสอบผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่ง เป็นการให้บริการกับภาคเอกชน แล้วก็อาจจะเป็น แหล่งรายได้ให้กับสวทชเพื่อเสริมจากเงินงบประมาณที่สวทชได้จากรัฐบาลเพราะในเมื่องบประมาณเราจำกัดนะครับเราก็ต้องคิดหาทางว่า จะต้องตัดอะไรที่ไม่จำเป็นแล้วในขณะเดียวกัน เราจะหารายได้เพิ่มได้อย่างไร เพราะฉะนั้นศูนย์ต่างๆเหล่านี้ที่ให้บริการกับประชาชนนะครับก็ควรที่จะ ให้มีผลตอบแทนที่ลักษณะเป็น เหมือนกับ ที่ภาคเอกชนทำคืออัตราการ ใช้การบริการควรจะเป็นตามอัตราของพาณิชย์ทั่วไปนะครับคือไม่ต้อง subsidize แต่ว่าจะแล้วก็จะเป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญให้กับสวทชต่อไปนะครับ แล้วก็ อีกประเด็นหนึ่งที่ทางคณะกรรมาธิการนะครับ ชื่นชมคือเรื่องการถ่ายทอดเทคโนโลยีแบบเรื่องของมันสำปะหลังเนี่ย คืออยากที่จะเห็นสวทชนะครับใช้มหาวิทยาลัยในแต่ละภูมิภาคมหาวิทยาลัยในแต่ละท้องถิ่นนะครับในการเข้ามาเป็น partner เป็นพันธมิตรในการช่วยวิจัยในการแก้ไขปัญหาท้องถิ่น ในการที่จะ หาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆจากทรัพยากรที่มีอยู่ในท้องถิ่น นะครับเพื่อที่จะเป็นการสร้างรายได้ให้กับท้องถิ่น เป็นการสร้าง partnership แล้วก็ technology transfer ให้กับมหาวิทยาลัยในท้องถิ่นด้วย เพื่อให้มหาวิทยาลัยท้องถิ่นมีความเข้มแข็งนะครับแล้วก็สามารถที่จะ ช่วยเหลือกับชุมชนที่มหาวิทยาลัยตั้งอยู่ นอกจากนี้ การที่ ให้มหาวิทยาลัยท้องถิ่นเข้ามามีบทบาทเป็น partner กับของสวทช ก็น่าจะมีการ ส่งผลในการที่จะจ้าง ผู้ที่จบ ปริญญาตรี นะครับ หรือ ทางอาชีวะในท้องถิ่นให้เข้ามามีส่วนร่วมในโครงการนี้ได้ เพราะปัจจุบันทุกๆปีในช่วง เมษาพฤษภาเนี่ย จะมีเด็กนักเรียนและนักศึกษานะครับเข้าสู่ตลาดแรงงานปีละ ห้าแสน กว่าคน ซึ่งก็เป็นทราบ ที่ทราบกันอยู่ว่า ในจำนวน ห้าแสน กว่าคนนี่นะครับ จะมีหลายแสนคนที่ไม่สามารถที่จะหางานทำได้เคว้งอยู่ ก็เป็นโอกาสที่เราถ้าเผื่อว่าเราสามารถที่จะใช้โครงการวิจัย ความร่วมมือระหว่างสวทช กับมหาวิทยาลัยท้องถิ่น นะครับกับวิทยาลัยรวมทั้งวิทยาลัยอาชีวะท้องถิ่นนะครับในการที่จะจ้างผู้ที่จบนักศึกษาปริญญาตรี ผู้ที่จบปวช ปวส ที่ว่างงานเหล่านี้ ที่อยู่ในท้องถิ่นให้เขาสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการวิจัยนะครับแล้วสร้างความเจริญให้กับท้องถิ่นด้วย อันนี้ก็ขอฝากไว้ให้กับทางสวทช พิจารณา สรุปแล้วนะครับทางคณะ กรรมาธิการนะครับมีความชื่นชม นะครับในผลงานของสวทช แล้วก็เห็นใจที่ว่าพันธกิจมากมาย แต่ว่าทรัพยากรที่ มีอยู่จำกัด ก็ หวังว่า ทางรัฐบาลแล้วก็ภาคเอกชนนะครับจะช่วยมาเป็น partner นะครับ ให้กับสวทช ในการที่จะสร้างพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดในการที่จะนำ ประเทศไทยนะครับให้อยู่รอดได้และสามารถแข่งขันได้นะครับในโลกของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ขอบพระคุณครับ